สบายดีพี่น้อง <laughs> พบพ้อกับสองบ่าวไส้คือเก่าคือเดิมพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆพี่น้องว้าบรรยากาศพี่น้องฝนตก ท้องฟ้าแจ่มใสแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝนตก ตกใส่บุญนะพี่น้องเนาะมื้ออื่นนี่บุญมื้อนี้เฮาเตรียมงาน เฮาสิได้หยังต้อนรับแขกเฮาสิได้ผักอีหุ่มพี่น้อง สิมาเอาผักอีหุ่มพี่น้อง ไว้กินกับอิหยังข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนนี่พี่น้อง เดี๋ยว
เจ้าของนั่น
เฮารับหน้าที่เป็นคนขึ้นต้นไม้ป้าเฮาบ่ได้ขึ้นหลายปีแล้ว โอ้ตั้งตั้งแต่ไปกรุงเทพนี่นะ เอฟ ซี เอ้ยเฮาสิขึ้นได้บ่ต้นใดอันนี้นะ
ต้นใด ต้นนี้แล้ว
ต้นใดก็ต้นนี้แหละ
มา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 
เอานี่แหละ
เอาผักอีหุ่มไว้รับแขกพี่น้องบุญบ้านมื้ออื่น มีแต่ล่ำหาเรื่องบุญบ้านก็ ช่วงนี้มาตรการเข้มงวด
มาตรการเข้มงวดยันโลกเข้ามาไล่โลกเข้ามาที่ซ้ำ
โรคโควิดก็หลายโรคกระดอกกระเดี้ย
นี่ฝ่ายเดียวมัน
ปาดหึ้นเนี่ยเรื่องได้เอ็ดเป็นตาอุกอังแท้
แค่อุกอังไปเห็นไหม
เฮ้ยตัวหุ้นไปสิน้อยตัวเขาเอาผ้าใช้ๆสิน้อย
เออน่ะอันแกว่ามีได้ผู้เขามีห้าเข้าไปขึ้นฝ่ายเดียวได้ช่วยยังหูเอาอะ
เพราะยังมี
เพื่อไอ้เสียงตัวจอยนะเฮ้ย
ไม้ ไม้ยาวๆนะมีได้อะ
จักดิ ขึ้นไปช้อยๆเฉาะๆจักๆมันดู
นี่เออตัวนี้เอาลงรถ นี่ได้ได้เอาไปแหวแหวมันนะช่องอันอันไหว
เออ
ดูดู
เออเอาแค่หุบเชือกเอา
โอ้งามขนาดพี่น้องอันนี้นะไว้รับไว้รับแขกกินกับขนมจีน
ที่แต่มันเอง
ไว้ผ้าเฮ็ดเจ้า
กินข้าวหลาม
มันว่าบ้านข่อยผ้าเฮ็ด
แกงแกงแค่ชีนเฮ้ย
เออสิขึ้นรอตัวเจ้ามาอัพโอ้
ตัวมีขึ้นจากเธอเฮ้ย
เอาฉีดเอาไอ้ที่ใส่เอาไอ้ที่ใส่ให้มันฉีดปัดปากอันนี้มันจังเอา
เอาขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไปแล้วก็บัดตัวนมๆมันก็สิเอาสักหนึ่ง
เออ
แต่ว่าเป้อต้นหน่อยเถอะวะ ขึ้นต้นไม้ครั้งแรกบ่
มันได้ซองต้นผู้เด้อคุณเนาะ
ฮะ
เอามันได้อันนั้นมัน
มันอันนะฝนตกมันไม่จะหึนนะบ่
เสื้อหืนเสื้อหืน
ซะหืนปะกูนี่แสบเลยเฮ้ย
บ่เอามาผ่านะ
เอามัน
อยู่แนวเลย
ตัวอันนี้ก็แม่นเอาไอ้เรื่องเขาพอดี
เฮายันบุญบ้านเฮานี่ยันเรียบร้อยอยู่มื้อนี้เว้ย
ฝนตก
เอาไว้
พายุหนักบ่
พยา
ซ้ำแต่สีย่างสิน
มีโอ้ยมีย่านดอกเขาค่ะ
ตาแห้ง
เอาทั้งเขานี่มีเป็นโฮงเนาะเป็นโฮงโตนะเฮ้ย
ทั้งเฮาก็ไม่ได้เฮ้ย
วันนี้พวกเราพูดว่าขึ้นได้แล้วนะ
ไหนแม่หวานนี่
โอ้งามเลยพี่น้อง
เออสิเอาได้เออถึงถึงนะก็ดิ
ยับไปเด้อ
นี่ที่ค่อยก่อนแล้วจ้ามันเนี่ยมันปิดอยู่
ค่อยนี่ไปปิดนะ
สิทธิ์นั่นเหรอวะ
ถึงวางถึงนั่นเอาพุทตั้ง
ที่จริงนะงานี่มันไม่ได้มั่นเลย
เออเอาเอาวางถึงนะ
เออค่อยตกก็มีต้องขึ้นอันนั้นขึ้นเดียว
เจ้าขันยังเดียวกัน
เขามันลงไปนี่จะห้อยน้องนี่แหละเจ้า
ลอยเลยแล้วเนาะ
ไข่เล็กกับมันจะลอยเลย
เอ้ยนะแม่เอาไปแก้ได้ขนาดไม่เอานี่เซอร์วิสผมนี่
แกอันนี้ไหนมันอันนั้นดิ
เออเออนะเออเฮ้ยดีไอ้ที่ใช้เลยจังจะเอาปลายเดียวมันนั่นได้ซองงาน
ไปเดี๋ยวตัวนั้น
เออนั่นเสร็จมันจะจับนะพวกมันงาปิดซองอันนั้นนะเอาอยู่ที่หน้า
ง่าเร็ว
ถ้าหมุนกัน
นี่พ่อขวัญ
เถิงนี่
เออจะขยับให้อีเฮ้
มานี่
ห้วย เนี่ยมันสูงกว่าจะย่านได้
เออจะขยับจะขาดนะแข็งแค่นั้นแหละจะขยื้อฉิดลง
โอ้ยเข้ามาแล้วผู้อยู่ตลาดซ่อนขึ้นกกใหม่
เออจะ เออจะจะขยับมาเอาเอาว่างนะ
โอเค ได้อยู่ อย่าไปเด้อพี่น้องเด้อทางลุมเด้อจ้านพาหลุด
ควันเนี่ยไปแม่ควัน
ควันควันออกไกลๆลูกเออทาง พูดไปทุกพูดทางอีนี่พูด
อย่าไปได้ เราไม่ได้ไว้ใจได้มันมือ
เอ้ยที่ใช้คือตัวกองเหงาบ้านเปิด
นั่นเสือน้อมีได้ของยาวนะ
อ่าเฮ้ยกูกำลังจะไปเจอส้นยอง
ตัวที่เอากองเหงา
เอาเงินมาสิได้ไปเอาของยาว
คือตัวไปคิดโตว่าเขาดีใจพวก
เพิ่นเร็วเว้านะ
อีกุ้งเอา
เฮ้ย
ที่ใช้เอาบ้านน้องปะ
ลำห้าเรื่องวะเฮ้ย
เอามาแล้วเฮ้ยเขาบอกปะนี่เอามา
เอาลำห้าเรื่องมาละ
ในทีเราปะนี่เอามาแล้วนะไอทีพ่อนไหน
ไม่ได้ดอกมันนั่นนะมาตรการแบบนี้นะ
ปีนี้ในทีพ่อนไหนจะบอกเฮ้อ
ไม่เอาใส่เอากูค่อนกันนั่นเอง
เอ อ
ไม่ได้แล้วกับพ่อพ่อใหญ่บ้าน
โอ้ย ในบ้านเขากันแล้วแต่ศรัทธาเด้อโยม
นี่มีลงซ้ำ
เออเขาก็เขาก็
ฉันก็เอา
ชิดรถนอกไปแล้วมันโป่งมา
เออสิทธิ์แล้วเลย
เออเออ
ไม่ไม่เอามีสิทธิ์แล้วไปเลยแหละมัน
ลงป่าอยู่นะน้องนี่
ป่ามีขึ้นได้ได้ดิ
ปลาได้ให้ปลาหนินได้ไหน
มีได้ปล่อยเออป่านี้วางเขาเอานะ
ตาเอาได้เทละโตแล้วจ้อมาเทละโต
โอ้ย
มันมีได้ลายของไม่ปล่อยเหรอ
มันก็หมดแสนนะพักอีหุ่มนี่แล้ว
เออคอมเมนโอ้ยหวานนี่ผัดมีเฮ็ดอีไหนอันอีไหนวันมาให้จักจัน
เฮ้ยคนละมาหายเลย
โอ้ยนึ่งเมื่อคืนนี่นะคือ
อีไหนวัน
ป้ากุ้งเออป้าก้อนซื้อสาวบ้านมาป่นกินจักรจันเสียไปเลยเสียแต่ผลนึ่งผักอีหุ่มนี่เปย
อันพวน ด้านหลังเอามาหายนะ
เออ
ในดองคนเอามาบ่
เออในดองคนมาเอ็ดโคแล้วคนไปหา
อันนี้แม่นี่
เอโคนะเชอ
เอ็ดโคเนาะหนังหลังเฮนะ
โคอันอันอันขาเห่นะเฮ้ยบังเห่นะเฮ้ย
หลังเฮนะ
เออ
โนมได้แล้ว
เขาจะแล้วเลยไหมอ้าวบอก
ควันเอ้ยนี่นะ
ทางค่ะทางค่ะเขา
ไปเลย
ทางค่ะเขาเอ็ดมาหอดอันหนาเข้าลุงดอนลุงโดดเลย
ทางว่างนี่จะผิดจะเป็นเพราะว่า
สิทธิ์แล้วคันโตอย่าลงนะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เอาจะทิ่มผ้าได้บ้านนี่
อย่าทิ่มมาเอ็นเอาละสร้างว่าเด้
ห้อยเอ็นอะไรซะเอาบ่นี่
เออนั่นแหละเพราะเอ้ยดอกมันมี
เออสิทธิ์เทละน้อยหน่อย
น้อยอุ้ยเงินไม่ได้ดอกสุดได้เลย
เพราะจะเอาตัวนั้นแล้ว
เบิ้ง โอ้ยมันมีชุงเนาะเฮ้ยเอาให้ก่อนเนี่ยเอาเอาตัวนม
โนมเนี่ยเรื่องว่ามันยังว่าเอา
ตัวนมมาปิด
เออคืออยู่
ทิ่มนะแม่นผ่านนะคะอย่าทิ่มค่ะ
เอาโนมนั่นเลย
ไม่ได้ว่าตัดมองในเสือหมูกระเซ่
ถ้าเชฟพวกมันปงมือไอ้ใส่
มันจะมีชูงเขาจะขึ้นมีได้
เออ
ห่วยก็ไม่ได้ไปเฮ็ดไปแล้ว
เมื่อบัดล่าแล้วมันเขาแตะหยด
เออเออ
เนี่ยไปเด้อ
แตะหนอดไหน
มาเด้อขวัญ
เออเอาวางนั้นแล้ว
โอ้ยควันควันเขาห้องควันออกได้เหม็นสิควันเห่าได้
แต่ว่ามันก็แตะไปเรื่อยๆต้นนั้นนี่
เออเพราะมันแตะได้บางได้มันป่ายมันนะเออเอาตัวนั้นเลยเออจังโนมเอาบ่ายเนี่ยจังเขาแม่นเอาก่อนเนี่ย
ลงแล้ว
เออ แล้วนะ
บรรยากาศก็แบบนี้แหละฝนสิตกในใดก็ตกอยู่แล้ว
ตกขึ้นแล้ว
บุญปีนี้พ้นห่ำเนาะ
เออ
บ้านขี้หูดก็ห่ำ
บ้านยายุงกะหำ
อืมบ้านหินเนี่ยคัก โอ
ลอย้น้ำเลยเนาะ
นี่จะบอกก็ไอ้ดอกเอาอีเด้อไอ้ชิงชัยนาง
โอ้ย
จ่ายไง
ขาโต
อันนั้นงาตอนนั้นน่ะมือเจ้าทั้งคู่ก็เอาลงโหลด
เอาบ่อยนะ
เออเอาเออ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  อุ้ยใหญ่
อย่าโก้แหงเลยพ่อ
แม่ได้ค่อยขยายก็ไอ้ชิงชัย
คอยนู่นดึงอื้อแล้วก็ดี
คนดึงเต้นบ่
แล้วก็มุนมืดแล้ววะ
ต่อ
โอ้
มือเอ็ดมือให้หงามือ
เอาบ่นี่กะ
เอาเอาชิงชัยเอองาตัวนั้นเจ้านั่นแหละมัน
นี่กินจักจั่นมันอีได้เนาะ
เออ
มาให้สามสามสามสี่ตัวสาวบาท
พอซื้อไหน แม่อีบอนมาแม่อีบอนมาไป
ต้องโตตะบาดอ๋อ
แม่อีบอนมาไปเจ้าเขาค่อยนะมีได้แนวนั่นแม่อีบอนมา เจ้าก็ได้กินจักจันบอกเขาบอกว่าได้กินเมื่อวานนี่ก็ซื้อค่ะนะคะซื้อว่าจักจันค่ะยังไข่แม่อีบอนวะ
ซอยจักรจันทร์ไหน
เออเขามีว่าแม่อีบอนวะแล้วว่าเขามาหายูเตอร์พุทธค่อยกับมีเห็นวะ
บ้านพ่อมานะ
อันบ้านบ้านนั่นน่ะเขาตาเฝ้านี่แหละบ้านผานี่แหละ
บ้านหนองของไผ่เฮ้ย เราอยู่นะของไผ่บอก
ผาโพพันผา
ทำหาบ้านเหรอเฮ้ย
โอ้ยายนะแบ่ไหม้มาเลย
ยายอันนั้นเหรอยายแม่นค่ะ
โอ้ยจะไปแม่นแบบเลิก
โอ้ย
นี่ไปแล้วค่ะแม่นเอาเฮ้ย
เบิ้งเราแม่นี่เลยเฮ้ยเราสิแม่น แล้วสิแม่น
รุ่นนี้ก็มีแม่น ตัดอย่างเดียว ไม่น่ากินมือ
ซ้ำไหนมันเนาะเขาเอ็ด
พังได้ปิดห้องห้องก็รู้จักว่ามันซ้ำไหนจนมันมันเหจนไม่หยัง ไอ้ดอก
น้องๆมันจะ
ผู้มุนนี่เก็บเสื้อผ้าไว้
เลยจังแม่นอ่ะพวกไอ้ที่ใส่เอาไม่ได้ อีกวันแต่เจ้ายี่ เอ็ดโปบอก
นี่เป็นราคาเขาจกไว้นะแล้ว
โอ้ยไปตาห้างมาทับตัวเองแท้
ผักกระหลอบใบ ได้ผักกระหล่ำผักเชื่อม
เขาของ
ไปโชว์
โอ้นั่นล่ะให้
ให้แต่ละเยอะมากแล้วก็ให้เป็นกลับอยู่แล้ว
ตัวเอาเพิ่มมาเอง
อ๋อสั่งข้าวปุ้นตลาดหน่อยนะซองโหล เอ้ยเอ้ยสั่งปลาดุกก็ได้ซองโหล เออ
เขาอยากเอาเขาอยากเอาเขาเอาพวกแม่อีบอด
เอามาได้พ่อบ้านนี้
อีทีนั้นมันว่าเอ็
ไม่ก่อนนะย่านนี้
อยู่กันหนาอย่างนี้เขาบอกว่าคุณเอาไปเอา
มันไม่จะหลุดมาใส่ตัวเองไงนะ
เบิ่ง
ค่อยนะปานิงค่อยขาขลำนมแก หรือว่ามันขึ้นนำนมโงนมพงแล้วว่าซื้อบ่ห้องโงน้อยเลยโงน้อยเฮแล้วส่งให้แก เราแพงนมพงนะบ่
เอามามาก่อนนะ
เป็นผู้ชายแม่นได้หนมอันนั้นไปให้เรากิน
นมเบอร์ซอง
นั่นเอาก็อันไอ้ที่ใส่
เอายังเอ้ยเอาอีกก็
เจ้าหน้าที่แล้วกัน
แล้วจังหวะแม่นเอา
เก้า
คิดก่อน
ถ้าเกิดมันมีอัน
เจ้าเบอร์
ลงมาเลยพี่น้อง
กว่าก็ได้บาท
ลานเอาหลายเติบ
เออ คำร้อย
งามดีเลยพี่น้องขอยหุ่ม
สาวซองสิบคนนะ ซองเอ็ดซองสองหัวไหนเนาะ
เอาไปขายบ่นี่
บ่เอาไปนึ่ง
เอาไปนึ่งกิน
แต่ว่า
ไปแบ่งกันพี่น้อง
ขั้นส้มก็ไม่ได้เลยนี่น้อง
แล้ว
อันนี้แม่นแนวขั้นส้ม
นึ่งกินกับปนกับแจว
เอาไว้หลับแค่
ว้า
เยอะเยอะ
อ่า
ไม่ได้ผ่อน
งามอันนี้ ของคนละสาว
เออไม่เอาบ่ ไม่เอากันไม่ชอบ
แล้วพี่น้องก็จะได้ปิดคลิปกันเนาะจังไดก็ ขอขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวไซ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆไว้พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี